พ่อจะได้พักผ่อน
ชัยโยคืนนี้ได้นอนกับคุณพ่อแล้ว
ดีใจมากไหม พ่อก็ดีใจที่จะได้อยู่กับลูก
นรสิงห์เรียกพยัคฆ์หนึ่ง นรสิงห์เรียกพยัคฆ์หนึ่ง ขณะนี้เกิดเหตุร้ายที่บึงรัชดา
อีกแล้ว เบื่อเบื่อ
อืม
พวกหนูกลับเองได้ค่ะพี่
อืม
ชินซะแล้วค่ะพ่อ งานกลอยอีกแล้ว
งานกลอยอีกแล้ว
อ่ะ ไปเถอะ นอนหัวค่ำนะลูกนะ
ค่ะ
อืม เอ๊ะ อยู่ไหนเนี่ยอืม
มองหาอะไรนม
เออ เออก็คุณหนูสองคนนะสิครับไปไหนคะ
อ๋อ ก็ผมให้กลับมาก่อนแล้วไง
ฮะเออไม่เห็นกลับมาเลยค่ะโอ้
พยัคฆ์หนึ่งเรียกผ่านฟ้าวาสอง แจ้งจุดสกัดและรถสายตรวจทุกคัน สกัดจับรถแท็กซี่สีฟ้าไม่ทราบกทมีผู้หญิงและเด็ก
เกิดอะไรขึ้นคะคุณ
อย่าเพิ่งรู้เลย อยู่บ้านเฉยๆถ้ามีอะไรเกิดขึ้น โทรไปที่ทำงานผม
ค่ะ
มันมาหรือยัง
ผมให้ไปลากตัวมันมา ไหนไง
ไปไป อืม ว่าไงไอ้ตัวแสบ กูนึกว่าแน่
อืม
ที่แท้ก็กลายสภาพเป็นหมา ไอ้หมาอย่างมึงน่ะ กัดพวกกูเจ็บมาหลายคนละ กูต้องทำหน้าที่แทนเทศกิจบ้างแล้วมึง อืม
มึงเชื่อเรื่องกรรมบ้างไหม มึงก่อกรรมมามาก กรรมจะตามสนองมึง
โอ้ไอ้ลูกหมา
เฮ้ย
จะบอกอะไรให้มึงอย่างหนึ่ง เหตุที่พ่อแม่น้องมึงตายเนี่ย มึงอย่าคิดมาก ถือว่าเป็นคราวซวยของมึงก็แล้วกัน ไอ้ชีวิตคนจนๆของพวกมึงเนี่ย ที่ไม่ได้กระสุนการค้าของแจ็ค
ทุย ไอ้สัตว์นรก มึงตีราคาชีวิตคนถูกขนาดนี้เชียววะ
แล้วกู จะทำให้ชีวิตของมึง ถูกกว่าที่มึงคิดเฮ้ยจัดการ
เฮ้ยกูมั่งเด้ เจ็บใจมานานน้อยแน่ เฮ้อ มันไส้
ต่อโทรศัพท์ถึงสารวัตรด้วย ฮัลโหล สารวัตรทองไทยเหรอ ผมไม่มีเวลามากนัก พูดตรงๆ ชีวิตลูกสาวกับน้องคุณพอที่จะแลกกับคดีหวยเถื่อนและสโมสรได้ไหมครับ ผมให้เวลาสารวัตรจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับ เอา พูดกับลูกสาวหน่อย เดี๋ยวจะหาผมโกหก
พ่อช่วยหนูด้วย
แก้วใจแก้วใจ
แค่นี้นะครับสารวัตร ต่อโทรศัพท์ถึงแจ็คที งาน บทมันจะง่ายเหมือนกระแสจะสะดวกโยธิน
ฮัลโหลไดมอนด์ต่อห้องสิบสามด้วย
สวัสดีครับท่าน ผมให้เวลามาคิดถึงวันพรุ่งนี้ครับ ครับ แล้วไอ้ห้าร้อยมหาเลวตัวนี้เหรอ ได้ครับ ผมจะให้เจ้านายจัดการกับมัน เฮ้ย เอาผมมาไปขังที่เดิม ไป
ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วย ทำไมวะ
ผมว่าสารวัตรใจเย็นๆดีกว่าครับ เวลานี้ พวกเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกันเลย
แต่ผมไม่มั่นใจเลย เพราะไอ้งานบ้าๆนี่เอง ทำให้ลูกและน้องผมต้องลำบาก ผมไม่เคยให้ความอบอุ่นกับลูกเลย และยังมาทำให้ลูกต้องได้รับเคราะห์กรรมอีก
สักวันทุกคนจะเข้าใจ ขออนุญาตครับ
อืม อ๋อดาบเลิศ ขอบใจนะที่เตือนวันนั้น เอาละ ระหว่างลูกกับหน้าที่ กูต้องเอาทั้งสองอย่าง
สวัสดีครับ นี่ใบลาของผม ส่วนน้องกับลูกสาวสารวัตรน่ะถ้าผมได้ข่าวจะรีบรายงานทันที ขออนุญาตครับ
น้าไม่ต้องกลัวนะ พ่อหนูว่าเป็นตำรวจ เออชื่อสารวัตรทองไทย เขาต้องมาช่วยหนูแน่
ขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะ งั้นคุณก็คงขอให้หมวดมาช่วย แบบหนูคนนี้หรือเปล่า
จะตายกันเมื่อไหร่ยังไม่รู้อ่ะยังมาปากดีอีก
เกิดเป็นคนมันก็ต้องตาย แต่ถ้ามันตายแบบมีรสชาติ มันควรจะดีใจนะ หนูไม่ต้องกลัวหรอก ถ้าพ่อหนูไม่มาช่วย น้าจะช่วยเอง
อืม น้าจะช่วยให้รอดได้ยังไงอ่ะ อืมเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ
พี่จ่าจะไปไหนอ่ะแต่งตัวสล่อลากดินเชียวนี่
จะไปหาธนงที่กรุงเทพ
อ๋อ แล้วชายจะไปหาชายอีแบบนี้นะจ่าก็คงจะเป็นอย่างที่เขาว่ากันนะ เดี๋ยวนี้
อะไรกันวะ
ก็ตูดไง
บ้า ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก แค่เพียงแอบจิตเท่านั้นนะฮะ รู้ซะด้วยสิ
เออจ่า เห็นครูตุ๋ยก็บอกว่าถ้าจะไปหาไอ้ธนงแล้วก็ไปหามที่แจ้ผับนู่นน่ะ
เหรอ กูรู้ตั้งนานแล้ว
รู้แล้วก็ไม่บอก
เสือก มีแกคนเดียวที่รู้ว่าไอ้ธนงมันไปไหน เพราะแกเป็นเพื่อนคนเดียวของมัน
โธ่ ผมไม่รู้ ถ้าลูกก็สิถามมันว่าจะตั้งวงหมอลำเอ้ย วงสตริงเมื่อใด
เฮ้ย อย่านอกเรื่องนอกบท บอกมาสิว่าไอ้ธนงมันไปซุกหัวอยู่ที่ไหน
โอ้ยก็ผมบอกไม่รู้ สิให้พาไปดูได้ยังไงล่ะ คนไม่รู้ก็จะให้รู้ โอ้ย ลูกก็บอกว่ารู้แล้ว แม่ยางมันคนบ่รู้บ่รู้ โอ้ยใครใหม่ล่ะ
เอา วันหน้าจะมาอีก แต่ต้องมีคำตอบที่พอใจนะ ไม่ใช่ไม่รู้ ไป
เห็นยังคุยแล้วเนี่ยฮะ
ขอโทษนะครับ ธนงอยู่ไหมครับ ผมจ่าบริบูรณ์ครับ
ฮะ ตำรวจไป ทหารมา ผมไม่รู้จริงๆ
อย่าตกใจไปเลย ผมเป็นเพื่อนกับธนง เห็นมันเงียบหายไปก็เลยมาตามมัน มันบอกให้มาตามที่นี่ เออคุณควรจะชื่อแจ้
ครับ เฮ้ยโล่งอกไปที ผมเองก็ไม่รู้ว่ามันไปไหน
ธนงมาครั้งนี้ มันมีเรื่องอะไรหรือเปล่า
มี ไม่ใช่เรื่องเล็กๆด้วย บ้านมันถูกเผาไล่ที่ แม่และน้องตายในกองไฟ และที่สำคัญ พ่อก็ถูกยิงตายที่หน้าร้านผมนี่แหละ
ถ้าอย่างนั้น ไอ้ธนงคงเปิดศึกที่กรุงเทพแน่
ยังสั้นมั้ง
ไอ้ยังจีบแม่ค้ากล้วยปิ้งอยู่เปล่าวะ เราจะโอเคสักที
พูดมากเลยเงียบ เดี๋ยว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 เสียใจด้วย คือเข้าไม่ได้นะถ้าเจ้านายไม่สั่งเนี่ยนะเข้าไม่ได้เด็ดขาดเลย ใช่
พวกมึงไม่รู้หรือไงวะ ว่ากูทำงานเจ้านายมึง และกูเป็นตำรวจ
เองพูดมาเองพูดมาอ่ะ
ไอ้เรื่องทำงานกับเจ้านายอะรู้ แต่บอกว่าเป็นตำรวจอะ ไม่กระดากปากมังเลยละ <laughs> ทุยผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะ
แต่กูว่าผู้พิฆาตประชาชนมากกว่าเว้ย
เดี๋ยวแม่
เฮ้ยกูเอง
ขอให้มันเข้าไป
ช่วย ลูกสาวกับ น้อง สาวกับลูกด้วย สารวัตรเป็น คน ดี
กูเกลียดชิบหาย นกสองหัว เฮ้ย
ครับ
เอามาไปทิ้ง
ครับครับ ช่วยกันหน่อยว่าเห็นหลักๆไม่น่าตาย หักหลังลูกพี่เรา หนักไว้มา
สารวัตรเลยครับ อย่าคิดสั้นนะ ถ้าสารวัตรขืนคิดสั้นแบบนี้อีกแล้วก็ ผมจะส่งศพน้องสาวสารวัตรไป อ๋อ แต่ว่าศพดาบเลิศผมให้ไม่ได้นะเพราะผมให้สมุนเอาไปทิ้งน้ำแล้ว ถ้าสารวัตรอยากได้ศพมาแล้วก็ ขอให้มันขึ้นอืดก่อนก็แล้วกัน เท่านั้นนะครับ
เราไม่ตายแล้ว เราไม่ต้องกลัวหรอก
หนูน่ะไม่กลัวหรอก เพราะหนูเป็นลูกสารวัตร แต่น้าน่ะสิ เห็นคุยว่าเป็นทหารอืมแต่กี้เนี่ยเห็นหน้าจ๋อยเลย
หนูช่วยหยิบไปเรื่อยในน้าทีเร็ว
นะ
ผมไปที่แจ้ผับ พบพวกไอ้ธนง เป็นพวกทหารพราน ถ้าทำมาเอาเรื่อง
ดาบเลิศตายแล้ว
ฮะ
ปัญหาของเราก็คือ ต้องสืบให้ได้ว่า ใครฆ่าดาบเลิศ และแจ็คน่ะเป็นใคร
ว่าแต่ดาบเลิศตายเพราะอะไร
อืม ผมก็ไม่รู้นะ รู้แต่เพียงว่า ดาบเลิศเคยพูดไปในในให้ผมระวังตัว ตอนเข้าไปจับหวยเถื่อน พอดาบเลิศตาย อืม อืมเรื่องมันเลยต่อไม่ติด อ๋อ ผมนึกออกแล้ว